เสียงสะอาด สวัสดีครับ
แม่ก็แบบ
พ่อไม่มา
ยังแบบโบ๊ะบะ เขาบอกอัดคลิปมันถามหาพ่อไม่มา เมื่อสวัสดีครับ คลิปตลกใช่ไหม
คลิปตลก
ตลกตั้งแต่ผมแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวตัวกลม channel นะคะ พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ได้แนวกินหลายหลายพี่น้อง ข่อยให้เขาเข้าคลิปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สามคน ข่อยบอกว่าให้เว้าในคลิปเนี่ย มัวแต่นั่งมองหน้ากันหัวขวัญอยู่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็บ่เว้าจักเทื่อ ข่อยก็เลยต้องเว้าแทนล่ะพี่น้องจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีกับข้าวหลายอย่างจ้า แต่ว่าบ่มีตำบักหุ่งเด้อจ้า อันเชฟงึดหลายตาอาจยังบ่กลับมาฮอดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยกินถ่ากันก่อนสามคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องมาเบิ่ง มีหยังกินแน่ยาย ข้าวจี่ ปิ้งจักบาท
หมดนี่ 20 สามอัน
สามอัน 20 พี่น้อง เบิ่งข้าวจี่จ้าพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บของเพิ่นอยู่ เพิ่นทาไข่ทาหยังล่ะพี่น้อง ก็สิมี
มื้อนี้มีของซื้อไปของ
ของซื้อ อันนี้ก็สิมียำพี่น้อง เป็นยำทะเลเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้เขาเอิ้นว่าแกงหยังยาย แกงหน่อไม้ใส่ไก่พี่น้อง มีอันหมูปิ้ง หมูปิ้งพี่น้อง ก็สิมีอัน
ซื้ออย่าง
ต้มขม
ต้มขมพี่น้อง ต้มเนื้อต้มขมเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้มันคือหยังวะยาย ในกล่องนี่ คือข้าวต้ม
ข้าวต้มผัด
ข้าวต้มผัด โอ้โห พี่น้อง
ใส่แบบนี้เขามัดคือเฮา
เออ พี่น้องเบิ่งพุ้นนะ แพ็กเกจเขางามงาม แพ็กเกจเขา ไปพี่น้องไปเบิ่งเลยกับข้าว โอ้ย ก็หลายคักหลายแหน่ ก็เลยอั่นถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะเนาะ ยำตีนไก่ อิหยังก่อนนี่ ต้มหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ไก่ อันนี้ก็สิเป็นต้มขมเนื้อพี่น้อง ต้มขมผักสลัด ว่าสิกินกับตำบักหุ่งมื้อนี้เลยบ่ได้กินพี่น้อง ก็สิมีหมูทอดนำ แล้วก็สิมีอันอิหยังก็ข้าวต้ม ข้าวต้มแพ็กเกจเขาเฮ็ดงาม
มาพี่น้องจ้า มากินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็อิหยังยาย อันนี้อิหยังในถุง กล้วยทอด
เว้ย ปีกไก่
<laughs> นึกว่ามันกล้วยทอด
บ่จาน
โอ้ย ข่อยก็สายตาสั้นแฮงคักพี่น้องพุ้นนะ
ใส่พี่ ใส่พี่
600-700 แล้วสายตาข่อยก็ได้สั้นคักสั้นแน่พี่น้อง ข่อยก็เหลียวเห็นเป็นอันกล้วยทอด ที่ได้มันเป็นหยังก็ปีกไก่พี่น้อง โอ้ย ตาข่อยก็บ่ดีแฮงคักพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ได้แนวกินง่ายๆจ้ะ ไปตลาดนี่ล่ะ ได้แนวกินมาส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ไปแวะไสเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ตำบักหุ่ง พักท้องจักมื้อ <laughs> ยายละมุดบอกว่าให้
ท้องตึง ท้องตึง
ยายละมุดบอกให้พักท้องจักมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ท้องตึงละ
มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ ครอบครัวตัวกลมก็กินกันง่ายๆ แค่นี้ล่ะพี่น้อง บ่ต้องหาอิหยังมากมายพี่น้อง มีหยังก็กินอันนั้นล่ะจ้า พุ้นน่ะ เบิ่งยายละมุดเปียง นางมักกินปีกไก่เด้อ โรคเกาต์ถามหาได้ยาย
น้องแนวบ่เคยกิน
โรคแนวเป็นแต่มะเร็ง
เป็นแต่โรคสิบ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ แนวกิน กินง่ายๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็มีผักงามงาม ข่อยว่าคันกินกับตำบักหุ่งก็คือสิคืออยู่เด้มื้อนี้
ไปตำบ่ แต่ว่า หาทุ่มหมดเลยไป ตำอยู่เนาะ
แต่ก็เลยบ่ได้กินดอกพี่น้อง เพราะว่าคันถ้าข่อยตำเองก็กินบ่ได้เนาะ ต้องให้ผู้อื่นตำจั่งค่อยแซ่บ
หาทุ่มนะ ตำ
แต่ข่อยมักอันนี้มากเลยนี่ อันอิหยังก็ข้าวจี่นี่ มันตาฮักดีพี่น้อง เบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง
เอาเฮ็ดก็สิได้เงิน
ข้าวจี่ ตาฮัก ตาฮัก ตุมุติมิอยู่ข้าวจี่ก็ได้พี่น้อง ยายละมุดเพิ่นมักซื้อมา นางมักกิน มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ติดตามกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้อันข่อยก็อยากให้คนมาอันเบิ่งคลิปหลายๆ พี่น้อง มาติดตามกันได้เด้อ มากดติดตามกันได้เด้อจ้า ครอบครัวตัวกลมก็บ่ได้เฮ็ดตั้งแต่คลิปกินดอกพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ไปสำมะปีสำมะปอดหยังก็ถ่ายลงไปเบิดละ อยากเฮ็ดหยังลงก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตประจำวันเฮาเนาะพี่น้องพุ้นน่ะ แต่ว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับครอบครัวตัวกลมเฮาพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้า พี่น้องก็อย่าลืมเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องครอบครัวตัวกลม channel แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จะได้แจ้งเตือนจ้าพี่น้องทุกคลิปเลย อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าพลาดทุกคลิปเด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิไปแล้ว ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย <laughs> กินต่อ ยายละมุดกินต่อพี่น้อง